ได้โถ อ้าวหนูจำพี่ไม่ได้จริง
อ่ะ ไม่มองแต่ไกลถ้ามองใกล้ๆเห็น
ก็มองไกลๆก็นึกว่าเอ่อมาทำบุญกันเงี้ยก็มาเลยไม่ได้มองไง
เดี๋ยวไปใช้หนี้เลย อุ้ยอุ้ยตกใจ
ตกใจเนี่ย
สบายดีค่ะ ท่านตอนนี้ได้ไปต่างประเทศเปล่าคะ ไปไหนคะ โอ้ นะคะอ๋อ เดือนเดือนไหนคะเดือนมีนา อ๋อจะไปออสเตรเลียเดี๋ยวจะมา เห็นเที่ยวนี้เอ่อจำ ที่เลี้ยงพระธรรมทูตอ่ะ เลี้ยงที่ศาลาใช่ไหมคะ ค่ะค่ะดีใจดีใจเดี๋ยว อ๋อพักข้างบน ค่ะค่ะดีใจมากเลยค่ะ นะคะ ได้จองเลี้ยงพระ
ภาครัฐ
ไม่ทัน นึกว่าท่านจะไม่ลงมา
ทำบุญใส่บาตรของพระธรรมทูตสายต่างประเทศ ของธรรม ศรัทธาญาติโยมที่กำลังเดินทางมาขอเชิญทำบุญใส่บาตรตรงนี้ได้ ต่างประเทศ ที่วัดพระศรีมหาธาตุ วาง
ไหนว่างหยิบเลยจ้ะตรงไหนพื้นที่ว่างเขียนเลยจ้ะ
ที่วัดพระศรีมหาธาตุตรงนี้ มาแล้วอนุโมทนาสาธุอนุโมทนาสาธุนะ
ป้าแจ๊ดไหนชูมาได้อะไร
ที่วัดพระศรีมหาธาตุของเรานี้เป็นระยะเวลา
ขอเชิญจ้ะเข้ามาข้างในก่อนแล้วมาเขียนชื่อ
ถึงสามเดือน